ดูเลยเขียนว่าอะไรอ่ะ
มีรูปซานีทุกหน้าเลย ชอบอันไหนอีกคะอันไหนชอบเป็นพิเศษ โอ้โห อันนี้นะคะซานีทำงานบนหลังคนนะฮะเฮ้ยไม่ใช่
อ้อมนี่ไม่ออก
อ๋อเราก็ไม่รู้
เออไม่รู้อ่ะ
โอ้ยฝั่งนู้นว่างแล้วนะคะตอนนี้เอาใครอยากจะให้เซ็นไวเลยนะจ๊ะด่วนเลยนะจ๊ะ อ่าโอ้โหนี่ แหม พี่ๆนี่น่ารักจริงเลยนะไม่เคยเจอเลยแบบนี้เจอมีเดียมาเยอะจริงพี่หาให้เองน้องโอ้โหสุดยอด อ่า นะโอ้โหแบบโอ้โหมันจิ๋วมากเอาแบบนั้นเอา หน้านี้จะได้เปิดตลอดเวลาใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อคนที่ตรงนี้ อ๋อไม่มีโปสเตอร์แล้วเซ็นได้โอ้โหนี่สุดยอดมากๆอ๋อได้เลยค่ะ แม็กของเรา
ครับผม
ของเราเซ็นแล้วย้อนมาทางนี้ ไม่ไม่ใช่ของพี่อะไรคะเซ็นไปเลยเซ็นไปเลยอะไรก็ได้ตามสบายเลย ขอเพียงแค่ประทับรอยจูบแค่นั้นก็พอแล้ว อ่านะฮะอ่าโอเคโอเค อ่าโอเคอ่าอีกสักใบนะอีกสักใบ
ให้พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อนี่อ๋อของคนอื่นเหรออ๋อของคนอื่นโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
พี่พึ่งนะครับ
โอเคนะคะ อ่า อ๋อน้องแอมนะคะมีพี่ๆน่ารักมากเลย โอ้โปสเตอร์หมดละ อ่าย้อนมาฝั่งนี้นะคะฝั่งกับคุณแม่ค่ะ นะคะ ย้ำอีกรอบดีกว่าแม็กซ์วันที่เท่าไหร่นะที่เราจะได้ไปเจอกันครบสิบสองคนเนี่ย
สิบสามมีนาคมนะครับ
อ่า
เวลาหกโมงเย็นที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี
อ่านะคะ โอเคย้อนกลับมาซานี้หรือยังคะยังเดี๋ยวรอก่อน
แล้วก็สำหรับใครๆที่ชอบดู เอ็ม วี ของเรานะครับ
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้เราก็จะมี ดี วี ดี เอ็ม วี คาราโอเกะออกมาแล้ว
อ่าดี ดีมีคาราโอเกะ
ครับผมซึ่งซึ่งรวบรวม เอ็ม วี ของพวกเราทั้งหมด สิบสอง คนนะครับสามารถไปดูกันได้นะครับเอามาดูมาฟังเพลงก่อนที่จะดูคอนเสิร์ตของเราได้
อ่าฮะ โอ้โหนี่
แกะเพลงกันให้พร้อมเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยรู้กัน
นะจะได้ขยับจะได้ขยับปากกันถูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่า
ช่วยกันร้อง
ไม่ต้องไปร้องถั่วงาถั่วงาไม่ต้องถั่วงาไง
ใช่ ครับผมทำได้วิธีเดียวกับผมนะครับ
อ่าโอเคคุณเพื่อนขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเพราะว่าให้เซ็นกันเสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปแบบเท่ๆเก๋ๆโอเค